เออ
โอ้โห
มือกินคนเปลี่ยนปะวะ
มาแล้ว
เปลี่ยนสองใบได้นะ
กี่ใบอ่ะ
นั่งทำอุปกรณ์นอนเลย
มือแปด
เล่นยากปะ
ไม่อยาก
อยู่เล่นได้
เล่นได้กูกูเลยเล่นไม่ได้
กูเล่นโดยที่กูไม่ดูวิธีเล่นไหน
เฮ้ยมันการอะไรอ่ะ อะไรวะ
มันไม่ใช่ลูกตา
เอามันลุกมันมันออกมันลุกไม่ได้เพราะว่ามันได้
อะไรเนี่ย
ใช่ไหมตัวให้โตมาเยอะ
สี่สาม
ที่มันให้มา
ไม่มันต้องเล่นตอนชาร์จ
อ๋ออ๋อมันต้อง search กันนะ search อะไรอ่ะ search คุก
search คุกนี่มันจะ search
ยี่สาม
search search ผมบอก search ออเดอร์อะ
ออเดอร์คุกอะ
อันนี้ชื่อออเดอร์คุกเหรอ
ยี่สามสามแปดสามแปดบูทเป็นสี่หนึ่ง
ขัง
กงขังไอ้พวกชายฉกรรจ์ไอ้สัตว์เลส
ชาร์จสาม
ชาร์จ
โอเวอร์ป่ะเปิดโซฟอน
โอ้โห
โซ
ผ่านแล้ว
ชาร์จโคตรตึงอ่ะ
แต่มันไม่เคยชาร์จ over เด็กกูอย่างเงี้ย
จริงเหรอ
เออมันไม่เคยชาร์จ over สักครั้งแต่มันจะชาร์จพวกแบบ trigger
ส่วน
ไม่มีผลอยู่แล้วน้องที่ได้ออกอยู่แล้ว
เย็ด
แปด
ไหวสัตว์
ไม่มี
เฮ้ยยังไม่ตกทิก
แปด
โอ้อะไรอยู่
อยู่เฮียไอ้บอย
ตัว
แวนได้ได้เลย
ทิ้งมาหนึ่ง
เพอร์โซน่าอะไรอ่ะ
ไลท์
โดนไลท์บอกว่าอะไร เอามือหนึ่งไปเข้าคุกเหรอ
มันบอกว่า
เอามืออีกฝ่ายเข้าคุก
ไอ้ตัวเฮียดีแล้วโซบัสหนึ่ง
ไม่เอาไปทั้งมือเลยเฮีย
เอามือคุก
เข้าโซ่ไม่ได้
อะไรต่อดีวะ
สกิลคอตบาร์
ตีเลยดิ
บอกห้าพันจะจบเทิร์นถ้าเพอร์โซน่าจั่ว
จุดหนึ่งใช่ไหม
เจอหนึ่ง
เฮียตัวเฮียมาก
เดี๋ยวขี้หรือเปล่า
สี
เข้ามาโอ้ไม่ตก
อีบัน
โอ้
ผ่านครับ
มันไม่ได้ปล่อยเหรอ
เขาเดินจั่วทิ้งดอก
ใครจะไปกล้า
ไลท์
เออเออพี่เจเล่น
แสดง
โอ้โหเต็มเลยอ่ะ
ดูไปบนสุดคอลงมา
เย้
เย็ดเค
ไปกินมาม่าด้วย
ไม่รู้
เฮ้ยเหลี่ยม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 นะ
เหลี่ยมเลย หมื่น
โอเวอร์โอเวอร์ตอนดาเมจ
เออ
ถ้าเราได้โอเวอร์
ไปไปไป
เดี๋ยวถ้า
เสร็จแล้วอีกแล้ว
ยี่สิบเอ็ด
ไป
มารอบแล้วรอบไหม
ไลท์เซรั่ม
ออกไปอีก
ไม่มีอะไรนะใช่ไหม
ไม่มีไม่มีแต่ถึงแล้ว
ฉันไม่ต้องการแกแล้ว
โอเวอร์
ทิกเกอร์เคล
อืมสองไป
ไม่มีไม่เล่นแล้ว
สามได้ครับ
เข้ามา
โอ้ชีวิต
คิวบ้างเหรอวะ
ไม่ไม่เลือก
เออไม่มี
ผ่านแล้ว ใช่ไงมันรู้ไงเฮียเกลียดคนนี้มึงอ่ะ
ทิ้งออเดอร์ไลท์
แดงอพีจีมาส่งอ่ะ
สกิลแสดงเกียรติสามสามใบจั่วการ์ดหนึ่งใบ
ทำไมมันแพ้
เนี่ยโชว์เขาโชว์กันอย่างนี้ไม่ใช่ฟุบฟับไปไอ้เหี้ยกูยังไม่ทันดูเลยตัวอะไรมันวุบขึ้นมือแล้ว
ใช่เหรอ
เออคนข้างหลังมึงไง บัน
เดี๋ยวมึงโดนเคสกระโหลกไอ้เหี้ย
ใครแม่งมองกูอยู่
ผมอยากเจอพี่โน่อะเต้นจะมา
คอสอง
ไม่มัน
สกิลตัวนี้เข้าโซ่
แล้ว
บวกหมื่นตัวนี้
โอ้โหน่ากลัวมาก
ไล่เคาน์เตอร์บัสสองจุดสอง
กูได้รู้แล้วว่าเซรั่มมึงมันหนามันสามไดเหี้ยแต่มันจืดนะ
จิ้มตัวนี้บอก
ห้าพันห้าบาทสิบบาทไอ้เหี้ย
เสร็จแล้วมันมันสามได้มันสามได้ไม่ได้
มีนี่ติด ติดเต็มเลยน้ำมันอ่ะ โอนจัด
โอเค ตัวนี้ได้ไป หมื่นสองหมื่นสามสามหมื่นสาม
ตีแรงยังอ่ะรู้ใช่ไหม
โอ้ย
ซาดนี่ปันเล่นเป็นเล่นเป็น
ยี่สิบสาม เล่นเป็นฮิวได้ไปแล้ว
สองได้
สองได้ โอเวอร์
โอ้ยเหี้ย
โอเวอร์ให้แวนเลย
อีกตัวหนึ่งให้ใคร
เจอหนึ่งก่อนให้นี่ โอเวอร์ไง
มีแดงนึงไม่ใช่หรอ
อ๋อ
โอ้ยสาม
เกียร์สาม
เออทิ้งมือก่อน
มึงต้องเช็คก่อนดิ
ไม่ติดวี
ไม่รู้อะ
จั่ว
ทิ้งมือ ลุก
ก็เป็นผม
สี่หมื่นสาม
ช่วงแบบว่าเล่นเล่นภาคนี้เมื่อวานเมื่อวานเมื่อวานอังคาร
ขอพีจีหน่อยครับ
อยากได้ไม่ใช่หรอ
เออต้องอย่างนี้ผ่านเลย
ผมไปทำโจโด
เช็คโคตรตึง
โซน่าไหลจั่ว
ไม่ไม่เล่นมัน
เช็คแวนป่ะ
เอาเลนแวนได้
ได้
อ๋อยูนิต
ตัวไหนที่ไปเลย
หมดลีลาเก่งเก่ง
เฮ้ยรู้ดีรู้ดี
เก่งไอ้สัสนี่นี่นี่
เอาอะไรไปกูเอาออกหมดเลย
เข้าบ้านหนึ่งตัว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 หนึ่ง เย้จวดเทพจวดเทพจวดเทพ
ใช่เหรอ เหี้ย
กล้องกล้องหลังกล้องหลังกล้อง
ใบเดียวในเด็กนะตัวนั้น
จัง
โอ้มา
สองสามสามได้ไอ้สัตว์ใช่ปะ
สาม
สามสาม
อืมสามได้
สามได้
นี่ มองในรับหลัง
เข้าเลย
โอเวอร์ทิกเกอร์ไอ้สัตว์ตัวที่สองตัวนี้ลอยลงมาแล้ว
เหี้ย
แล้วหมดแล้ว
โดนโดนไอ้สัตว์รอบนี้มึงโดน ร้อยล้านไอ้กี่หมื่นแปดไอ้เหี้ย
คิว
โดนโดนรอบนี้มึงโดนไอ้สัตว์
ร้อยล้านเลยเหรอ
เออร้อยล้านเลยอ่ะ ว้ายยังไม่ได้คิวเลย
ไอ้เหี้ยเช็คร้อยล้าน